สื่อสารกับตัวเองดีๆ ใช้คำพูดดีๆ และพยายามบอกตัวเองด้วยคำพูดดีๆเสมอ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนยอดเยี่ยม ฉันทำอะไรก็สำเร็จทุกเรื่อง ไม่ว่าฉันจะหยิบจับอะไร ฉันทำมันได้ดีเสมอ ฉันสุขภาพแข็งแรง ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนโชคดี เวลาที่เราต้องการเรื่องดีๆ ต้องการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต บอกกับตัวเองดีๆ ใช้คำพูดกับตัวเองดีๆ คิดทุกครั้งก่อนพูด ถ้าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องพูดอะไร หรือว่าต้องพูดสิ่งที่ไม่ดี ไม่ต้องพูดดีกว่า เพราะเรารู้ว่าทุกครั้งที่เราพูด คนแรกที่ได้ยินก็คือตัวเรานั่นเอง ก่อนที่จะคิดและก่อนที่จะทำอะไรเกี่ยวกับตัวเอง เลือกเฉพาะสิ่งที่ดีให้ตัวเองเท่านั้น